วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปด นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสวิหารพระอารามหลวงชั้นโทสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายซึ่งสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงสถาปนาจากวัดสมรายโดยได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์จากพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์มาอย่างต่อเนื่องเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ระหว่างทรงผนวดจึงเป็นวัดแรกที่กำเนิดของคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบสร้างใหม่เนื่องจากมีสภาพทรุดโทรมมากโดยให้รักษาผนังเดิมด้านหลังไว้ซึ่งฝาผนังภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมภาพเขียนที่เรียกว่าสีปูนเปียกเรื่องพระเวสสันดรชาดกนอกจากนี้ยังมีศาลาการประเรียนที่สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังที่สร้างเลียนแบบศาลาการประเรียนวัดสุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรี